สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ครับ ส่งท้ายเดือน สามสิบ เมษายน ที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกงครับพาชมบรรยากาศ สินค้ามือสองนะครับวันนี้เนี่ยบรรยากาศยามเช้าๆกำลังขัดทำความสะอาดครับ ดอก บี เอ็ม มีหลากหลายสภาพนะครับ ถ้าดอกเดิมก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าดอกซ่อมก็ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทตามสภาพตาม รายการนะครับ รวมพลังถอดแหลม เจ็ดห้าศูนย์ ครับอยู่ในตู้นี่ ประมาณ ยี่สิบ กว่าดอก บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ลำโพงก็เป็น Challenger นะครับ นี่กำลังทยอยถอดครับวันนี้ บรรยากาศยามเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สามสิบ เมษายน อัปเดตทุกวันกับโปรดีทีเด็ดนะวันนี้บรรยากาศของสินค้ามือสองนะครับ ทยอยถอดอุปกรณ์ต่างๆ ตู้ซับเบสประมาณ สี่สิบ สี่สิบแปด ใบนะครับ ตู้กลางก็ทยอยถอดตู้เสียงกลางครับ ตู้ซับเบสก็ทยอยถอดออกมานะครับ ถอดยากหน่อยวันนี้เป็นดอก Challenger นะครับ Challenger หกห้าศูนย์ นี่อัปเดตกันสดๆแล้ววันนี้ ถ้าดอกเดิมก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ไม่เกิน สองพันสามร้อย นะครับ ดอกเดิมถ้าดอกซ่อมก็ประมาณ ไม่เกิน สองพัน นะครับ พันเจ็ด พันแปด พันเก้า ครับ Challenger หกห้าศูนย์ สิบแปด นิ้วตามสภาพเนาะ นี่ป๋าตองครับ
สวัสดีครับคุณเที่ยว
อ๋อป๋าวันนี้นี่
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับปาตองครับกำลังถอดตู้ครับ
นี่ป๋าตองอ๋อ
ตู้ลำโพงครับ
ตู้ลำโพงนะป๋า
ครับผม
อ่ะป๋าทำอะไรป๋าเห็นยืนอยู่เฉยๆป๋า
ไม่กำลังเก็บของช่วยเขา
กำลังขันน็อต
ครับ
นี่กำลังขันน็อต ครับบรรยากาศยามเช้าครับอัปเดตทุกวันครับมาชมลำโพงครับนี่กำลังถอดกันสดๆแล้ววันนี้ มาจากรถสดจากเรือนะครับนี่ถอดกันอัปเดตทุกวันนะครับนี่ถอดกันสดๆแล้ววันนี้ ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะครับถอดมาจากตู้ มันสี่สิบกว่าใบกับตู้กลางแล้วก็อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงได้รอมาอีกหนึ่งรอบนะครับ เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนสีมากกว่านะครับ เปลี่ยนสีตู้ฟังก็ได้ แต่ขัดดอกก็กำลังคอยขัดนะครับ ก็ตามสภาพมันไปแล้วขออนุญาตให้ทีมงานเช็คสภาพก่อนนะครับ ดอกที่จะพาชมอีกหนึ่งรอบครับ ให้เช็คสภาพดอกก่อนว่าดอกเป็นสภาพไหนครับดอกเดิมไหมดอกซ่อมไหมขออนุญาตคัดออกมาก่อนนะครับ นี่คัดสภาพก่อนนะครับ อัปเดตยามเช้าที่อุบลราชธานีนะครับ ตู้ซับมีตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน บาท แล้วแต่สภาพนะครับ ตู้เสียงกลางอุปกรณ์ต่างๆลำโพงอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โซนห้านะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงโซนห้า บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ พาชมอัปเดตให้ชมกัน นะครับ ส่วนป๋าก็กำลัง คัดออกครับตอนนี้
ดอกเดิมครับร้อยสวยเลย
เดินป๋าเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับป๋าเลยอ้าวเอาเอาป๋า อ้าวร้อยยี่สิบทำไม เป็นซึมๆป๋าวันนี้ร้อยยี่สิบ นี่เรียบร้อยแล้วป๋านี่
ยังไม่ถึงครับ
อาการนี้เอาสวดดิสวดดิ
สวดครับสวดครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เรียบร้อยแล้วป๋านี่
สวดครับ
หมดกี่บาทเมื่อวานนี้เอาพูดตรงหมดกี่บาท
ขวดเล็กหนึ่งครับ
ขวดเล็กหนึ่งโอ้โห
อ่า
ขวดเล็กหนึ่ง กี่กัก
สองกักครับ
สองกักแล้วป๋า
ครับ
ร้อยยี่สิบแล้วกี่บาทตอนนี้
หมดแล้ว <laughs> ซื้อข้าวกินด้วยครับ
หมดแล้วโอ้โห ร้อย โอ้โหยังเรี่ยวแรงดีเนาะป๋าเนาะ
ครับ
นี่ครับลำโพงก็ขันออกมาทยอยขันออกมา
ดอกซ่อมครับ
โอ้ ดอกซ่อมใช่ไหม
ครับผม
อ้าว
ซ่อมครับ
เชื่อป๋านะต้องเชื่อป๋านะ แต่เชื่อป๋านี่ตกเสียงกลางก็ทยอยถอดครับตัวนี้ ทีมงานป๋าเกียงนี่เส้นต่อยก็กำลังทยอยทยอยถอดนะครับ บรรยากาศยามเช้าอัปเดตครับแต่ละโปรโมชั่นแต่ละชุดแต่ละเครื่องเสียงนะครับ นี่ครับ เพียง ยังไม่ได้ไลฟ์นะไม่ได้ไลฟ์ถ่ายวิดีโอ ถ่ายอัปเดตได้เฉยตัวนี้ นี่ถ่ายโปรโมชั่นอัปเดตนะตัวนี้ถ่ายโปรอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันครับ เพราะสินค้าทุกวันจะอัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตทุกชั่วโมงต่อชั่วโมงให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เมื่อกี้กำลังจะไลฟ์เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับ เลยอัปเดตเป็นโปรโมชั่นต่างๆให้ได้ชมกันครับ เฮียอ้วนก็ทยอยถอดลำโพงครับ บี เอ็ม สิบสอง นิ้วนะครับทยอยขัดทำความสะอาดเช็คสภาพก่อนว่าเป็นยังไง ดอกสภาพไหนนะครับติดไม่ติดนะครับต้องเช็คดูก่อนนะครับถ้าดอกเดิมก็ขายเป็นดอกเดิมถ้าดอกซ่อมก็ขายเป็นดอกซ่อมนะครับ ก็จะมีตู้มือสองนะครับยามเช้านี่ครับ ตู้มือสอง นี่ครับมือสองก็มาดูมาชมได้หลายรุ่นหลายราคาหลายแบบนะครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงเราอัปเดตให้ชมอีกหนึ่งรอบครับช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัววันนี้นำเสนอในรูปแบบ มือสองครับวันนี้ มือสองมาสองสามวันต่อกันครับ ส่วนสินค้าใหม่ก็ยังออกส่งทุกวันนะครับวันนี้ก็ทยอยส่งมอบกับพี่น้องที่ สั่งจองไว้พรุ่งนี้ไปยโสธรเช้า เช้ากระสินบ่ายยโสธรนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็มาแถว อ่า คำเขื่อนแก้วนะพรุ่งนี้สามชุดนะครับสำหรับชุดแปดคูณแปดนะครับ ทยอยขันออกมาเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นเจ็ดห้าศูนย์นี่ครับ พี ออดิโอ ไปดูเชียงแรมต่อครับ อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบรรยากาศอัปเดตทุกวันให้ได้ชมกันกับโปรโมชั่นมากมาย นะครับ ทยอยขันทยอยถอดออกมานะครับ ตู้ซับเบียก็แม่ตาภูเขา ดอก Challenger หกห้าศูนย์ ปลากอง
เดี๋ยวไปหากระปุกมา
สวดป๋าสวดป๋าสวดสวดป๋าสวด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมเรี่ยวแรงเบาในป๋านี้
เอาสวัสดสวัสดสวัสด นี่
หมดกี่บาทนะ
เสียงดัง ไปสิบบาทครับ
สิบบาทหนึ่งกัก
สิบบาท
โอ้โหขนาดสิบบาทนะนี่ถ้ายี่สิบบาทเยอะกว่านี้ใช่ไหม
เยอะกว่านี้ครับ
นี่ปานหารก็กำลังทยอยถอดนะครับ วิธีการถอดครับถ้าตู้ถ้าตู้หนาแน่นแสดงว่าตู้ไม่เคยขาด ก็จะเปิดฟ้ายากหน่อยครับตัวนี้ อ่ะฝากชมมือสองกันอัปเดตกันสดนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบรรยากาศยามเช้าเช้าสามสิบเมษายน ยามเช้าที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งส่งท้ายเดือนกับโปรดีเทสยามเช้าประมาณแปดนาฬิกาเกือบสามสิบกว่านาทีกับสี่สิบนาทีแล้ววันนี้นะครับ นี่นะแผนกขัดก็ขัดนะครับแผนกขันก็ขันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองชุดเครื่องเสียงว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งสินค้ามือสองผ่านเพจ นะครับเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่และก็ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโออย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับรับชมคลิปก่อนใครรับชมโปรโมชั่นก่อนใครกับโปรดีทีเด็ดมากมายให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็มีหลากหลายโปรโมชั่นนะครับให้ได้ชมกันน่าจะเป็นชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดนะครับสิบสองคูณแปด สิบสองคูณสิบสอง สิบหกคูณสิบหกแล้วก็ยี่สิบสี่ คูณสิบสองนะครับนี่มีหลายโปรโมชั่นให้ชมตั้งแต่ชุด หนึ่งหมื่น กว่าบาท สองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นเก้า นะครับ วันนี้อัปเดตกันให้ชมกันนะครับกับโปรโมชั่นมากมาย นะครับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ก็เร่งส่งมอบลูกค้านะครับสำหรับมือสองประมาณช่วงเที่ยงเราจะอัปเดตให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับประมาณเที่ยงนะครับให้ทีมงานบุคลากรทำความสะอาดเช็คอุปกรณ์ระบบทุกอย่างเช็คเครื่องเสียงเช็คสัญญาณว่าชัดเจนไหมตู้ลำโพง กล้องไหมนะครับ นะครับแล้วก็จะทำการอัปเดตอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามโปรดียามเช้านะครับสามสิบเมษายนส่งท้ายเดือนเมษายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงครับบรรยากาศยามเช้าๆอากาศเย็นสบายอุณหภูมิก็ประมาณสามสิบองศาเซลเซียสนะครับวันนี้นะฮะถือว่าอากาศเย็นสบายดีครับไม่ร้อน ไม่เย็นจนเกินไปท้องฟ้าครึ้มมีเมฆเป็นส่วนมากนะฮะถือว่า นะครับ คุณสลาป๋าตองก็ยังปกติอยู่วันนี้นะครับก็รอดูอาการตอนเที่ยงนะครับ ตรวจสอบอาการตอนเที่ยงว่าจะปกติไหมขอบคุณทุกการติดตามครับยามเช้านะฮะสอบถามข้อมูลที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด ทักไปได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะ Facebook อ่าแล้วก็เพจแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับกับช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอกับโปรดีทีเด็ดยามเช้าๆโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นซ่านซัวนะครับพาชมบรรยากาศให้ได้ชมกันยามเช้าๆนะฮะสินค้ามากมายมือหนึ่งมือสองชุดเครื่องเสียงต่างๆก็มาดูมาชมกันได้นะครับอัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตทุกชั่วโมงให้ได้ชมกันกับโปรโมชั่นมากมายนะครับลำโพง สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามครับอัปเดตวันนี้ สามสิบ เมษายนสวัสดีครับ